นี้นะคะ เราอยู่กับรถทำกินคันนี้เลยค่ะ รถอะไรจ๊ะ
คันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus ค่ะที่รักค่ะและคันนี้ราคาเบาๆ
ค่ะจ้ะ
มาพร้อมกับตู้ทึบแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครนะที่เป็นสายรถล่องสายบรรทุกสายตู้ทึบบรรทุกของที่ไม่อยากโดนแดดนะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ต้องโดนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสี่แสนหกหมื่นห้าพัน
เท่าไหร่นะคะ
บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ โทรหาน้องหวานนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ
โทรหาเน่ๆได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก จ้า
ใช่แล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถนิดนึงนะคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างจ้าเนเน่จ๋า
คันนี้สวยมากตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังด้านบนอุ้ยสวยทุกมุมจ้ะที่รัก
ใช่ค่ะ
ให้ดูที่หน้านะคะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่เป็นล้อกระทะนะแล้วมีฝาครอบมาให้ด้วย
ค่ะ
ยางนะเนกับหวานก็ทำไมคะที่รัก
เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะสี่เส้นนะคะ แล้วเราสองคนนะคะ ก็ติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่อยากได้ตู้ทึบนะ เราสองคนนะเปลี่ยนเป็นคอกให้เลยนะคะคอกใช่ค่ะ
ก็ยกออกไปเลย
ยกออกไปได้เลยนะจ๊ะยกยกทั้งรถเหรอ
อืมยกข้างบนสิคะที่รัก
ค่ะ อ่ะล้อหลังนะคะ เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นั่นเองนะจ๊ะ เป็นล้อกระทะอ่าเป็นแม็กกระทะผ่านะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะ ใครที่กำลังมองหารถล่องเออใครที่กำลังมองหารถร่วมนะคะวิงเคอรี่หรือว่าแฟตอะไรพวกนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะจ๊ะกับน้องคันนี้เนาะ เดี๋ยวนะ มันเปิดยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราพามาชม
พาไปชมพาไปชมด้านใน
ด้านในนะคะ นี่แน
ของที่รักต้องเอาของที่รักออกก่อนเออ
่ อ่า นี่ด้านในของเขานะ คอกนี้นะคะ สูงอ่าสองอ่า
ตู้ตู้ตู้
ตู้ทึบนะคะ สูงสองเมตรแล้วสองเมตรสิบนะคะ
สองเมตรสิบ
ใช่ค่ะ บรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ ที่สำคัญนะแม็กไลเนอร์ของน้องนะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักแน่นอน ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักๆมาแน่นอน แล้วก็มีไม้ให้แล้ว นี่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 นะมา มาคันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่จ้าเนเน่จ๋า
คันนี้นะคะราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะย้ำราคากันอีกรอบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตองกับหวานและเนเน่นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันรับรถนะคะ ลูกค้าอยากมารับรถเองนะคะ หวานกับเนเน่จัดให้เลยนะคะ ค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารให้เลยนะจ๊ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องหวานได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก นะจ๊ะ
โทรหาเนเน่ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะแล้วเดี๋ยวให้น้องหวานพาชมด้านในรถกันจ้า
จ้าเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะจ๊ะ เป็นสีดำตัดกับคอนโซลหน้ารถมากๆเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญเขาเชื่อมบลูทูธได้ แล้วก็มีเบรกมือให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ห้าสปีดเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่ใครที่กำลังมองหานะ รีบมาจัดรีบมาจองเลยนะจ๊ะ คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ กระจกมองข้างของน้องนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะ เออ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ไปกันเลย
มาค่ะ ตามมาหาเน่ๆเลยค่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ คันนี้นะเป็นเครื่อง
ค่ะ
สองจุดสี่ เนาะหวานเนาะ เป็นเครื่องที่แบบว่าชิลๆชิคๆ
ใช่จ้ะ
จะบอกว่าประหยัดน้ำมันก็ไม่เชิงนะ
ค่ะ
ก็แรงได้อยู่นะคันนี้นะ
ใช่แล้วจ้ะ
และรถร้านเรานะคะ รับประกันเลยว่าเป็นเครื่องเดิมแน่นอน ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
ไม่มี เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าไง ไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนเลยเออ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วจ้ะแล้วอ่าอะไรนะ กระโปรงนะคะ ก็เป็นกระเดิมๆเลยนะคะ ดูได้นะ
เคาะได้เลย ฟังเสียงได้เลยทุกคนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคันน่ะ
เช็คสีได้เลยที่รักถึงไหม
ใช่ค่ะ ถึง
ล้วงเลย ล้วงเลย
ล้วงเลยนะคะล้วงไหนะคะนี่นะคะ
ล้วงเลยไม่มีละอองสีแน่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 นว่ะแน่นอน
ดำมากนะ ดำฝุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะใช่ค่ะ การใช้งานของน้องก็จะมีแต่ฝุ่นนะคะ ฝุ่นดำปีเลย
แผ่นเพจสติกเกอร์มอกนะคะ
มา
ยังอยู่นะทุกคนนะ
ค่ะ
รอยมุ้งรอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน เดิมๆสวยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คัดสรรกันอย่างด
รถเดิมๆใช่จ้ะ
ี
คนใช้เก่าก็คือแบบว่าดูแลรักษารถดีมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ
ใช่เอาระวังมือนะคะ
เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอารถขึ้นขายนะคะ เราจะเอารถเข้าศูนย์
ใช่ค่ะ
toyota เลยนะจ๊ะ
ย้ำราคากันหน่อยค่ะหวานค่ะ คันนี้นะ ใครที่อยากได้นะคะ
คัน
ราคา
คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราสองคนนะคะ หวานกับเนเน่เปิดจองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยจ้า
ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเราสองคนไว้เลยนะคะทุกคน อย่าลืมค่ะ
ใช่ค่ะ
โทรหาเราสองคนได้เลย ทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้ว เบอร์อะไรคะที่รัก
โทรหาน้องหวานนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ
โทรหาเนเน่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะทุกคนคะ
ใช่ค่ะ
รีบโทรเข้ามา รีบจับรีบจองคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะร้านของเรานะคะมี สอง สาขานะคะสำนักงานใหญ่นะคะอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือค่ะ และที่สาขาที่สองนะคะอยู่ที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครอยากเห็นเรามาแจกโปรโมชั่นเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยจ้า
นึกถึงรถมือสองแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงเราค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ